สวัสดีค่ะพบกับเงินนี้รวยถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับเพราะมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนําคุณไปสู่หนทางความมั่งมีฝากกติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆทุกความสรัทธาเป็นบอกเกิดแห่งความเชื่อสิ่งต่างๆมากมายที่มีให้เราเห็นในสังคมไทยและเป็นกระแสต่างๆมากมาย สถานที่ขอหวยใ,ในประเทศไทยก็มีมากมายเช่นกันแต่ที่เป็นที่เรื่องลือหฮือฮาและสร้างโชคลาภใหญ่ให้แก่ผู้ที่มีจิตศรัทธายัางไม่ขาดสายและมีผู้คนแวะเวียนเข้าไปกลับว่าย่างล้นหลามและคงเป็นที่เรื่องชื่อหรือเรื่องถึงเรื่องราวเล็กเด็ดที่ขอหวยต่างสสเสาะแสวงหานั่นคือวัดเจดีย์ไอ้ไข่วัดชื่อดังแห่งนครศรีธรรมราชที่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความศักดิ์สิทธิ์และแรงศรัทธาของผู้ที่มีความเชื่อแก่ไอ้ไข่ก็ไม่เคยเลือนหายหลายคนรู้ดีว่าวัดแห่งนี้มีดีคือการขอโชคลาภและคำอธิษฐานต่างๆแก่ไอ้ไขรูปปั้นเด็กผู้ชายที่เชื่อว่าเป็นเด็กวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้ไอ้ไข่คือวิญ,ญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่บรรดาลโชคลาภและความสุขสมหวังให้แก่ผู้มากราบไหวบูชาไม่ใช่กุมารทองอย่างที่ใครๆเข้าใจ แต่เป็นกุมารเทพชาวบ้านเชื่อว่าดวงวิญญาณของไอข้ข่สิงสถิตยอยู่ในไม้แกะสลักรูปปั้นเด็กผู้ชายที่ตั้งอยู่ภายในวัดเจดีแห่งนี้ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่และเคยถูกทิ้งร้างไว้ผู้ศรัทธาต่างแวะเวียนเข้ามาขอโชคลาภเรื่องการค้าขายปรากฏว่าสมหวังแทบทุกลายจนมีเสียงเล่าลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์จบจนปัจจุบัน เรามักจะเห็นของคลังเครื่องร้างมากมายที่เกี่ยวกับไอ้ไข่กุมารเทพศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองนครทั้งผ้ายันเลี้ยนบูชารูปปัน้นตะกดุดรวมไปถึงทูปตัวเลขที่เป็นที่เล่าลือถึงความมั่นยำหากคุณได้บูชาและถูกวิธีและขออย่างตรงไปตรงมาคนที่มีความศรัทธาต่างรู้ดีว่าเราต้องบูชาด้วยดอกไม้ทูปเทียนและทองคำเปลวตามกำลังศรัทธา ก่อนจะจุดธูปสามดอกสวดบทบูชาพระรัตนตรยัยและบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้าและตามด้วยบทสวดอธิษฐานขอพรจากไอ้ไข่เก้าจบอิติอิติกุมารไข่เจดีจำมหาเทโรลาภลาภาพวันตุเมอิติอิติตกุมารไข่เจดีจำมหาเทโรลาภลาภา พวันตุเมอิติอิติตกุม,มารไข่เจดีจำมหาเทโรลาภาลาภาพวันตุเมและขอสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจนเจาะจงเราขอให้ทุกคนได้รับพรแ,และแรงอธิษฐานให้เจอเลขเด็ดๆจากทูปไอไข่สามตัวตรงๆในงวดนี้ตัวเลขที่เห็นอาจเห็นเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้ แต่อยากให้ทุกคนมีจิตที่มั่นคงในการรับโชคลาภไปพร้อมกันเลขเด็ดที่คุณเห็นอาจเป็นเลขเด็ดที่นำพาคุณเดินก้าวไปสู่หนทางรวยอย่าลืมนะคะถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเรน้มุมลับช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ mm. เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆกับงวดนี้รวย